สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับและตอนนี้เราก็อยู่กันเกม Stick War 3นั่นเองเดี๋ยววันนี้พี่อาร์มจะไปทำ vs battle นะเป็น vs battle archidon ปะทะกับทุกคนนะครับผม มาดูกันว่า archidon จะชนะใครได้บ้างนะครับแน่นอนว่ามันต้องชนะคนเก็บแร่แน่ๆแต่ว่าจะชนะกันแบบไหนขาดแค่ไหนก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมเรามาดู archidon ปะทะกับพีเดินก่อนนะครับดูว่าจะเป็นยังไงเนาะก็แน่นอนว่า archidon ชนะนะครับ อันนี้มันไม่ต้อง test ก็ได้ปะ มันเราก็รู้กันอยู่แล้วว่ามันจะเป็นยังไงใช่ไหม โอเคครับผมประมาณนั้นประมาณนี้ก่อน คราวนี้เรามาดู archidon ปะทะซิกเกิลวอร์ดกันบ้างนะครับดูว่าจะเป็นยังไง ซิกเกิลวอร์ดจะได้ตีป่ะครับ ได้ตีอยู่นะ มีเจ็บอยู่มีเจ็บอยู่เล็กน้อยถึงปานกลางครับผม คราวนี้เป็น archidon vs ซอสวาร์ดนะครับ อันเนี้ยมีลุ้นว่าซอสวาร์ดจะชนะอยู่นะน่าติดตัวแล้วติดตัวแล้วครับ ซอสวาร์ดโจมตี ไหวไหมเอ่ยนิดเดียว นิดเดียวจริงๆครับนิดเดียวจริงๆแต่ว่าซอสวาร์ดใช้เงินสร้างแค่150นะ archidon ใช้เงินสร้าง300นะครับถ้าซอสวาร์ดมา2เขาก็แพ้ ต้องระวังดีๆครับเวลาจะใช้ archidon ไป vs กับใครอะเนาะ คราวนี้เป็น archidon vs archidon ครับผม โอ้โหแทบจะพอดีกันเลยอะ <laughs> เสมอกันแน่เลยวืบแจ๊เข้าไปเรียบร้อย ตายคู่ คราวนี้เรามาดู archidon vs สเปียตอนกันบ้างนะครับ ยิงไม่เข้า ไม่ว่าจะเล่นในภาคไหนนะครับจะเป็น Stick War Legacy หรือ Stick War 3 เนี่ย unit ที่แก้ทาง archidon ได้ดีที่สุดเนี่ยก็คือซอสวาร์ดเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ก็คือสเปียตอนอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าสเปียตอนเขาโอ้โหเขาหนาตัวเขาหนาเนาะ มันก็จะลำบากกับ archidon นิดนึงนะครับในการจะยืนสู้นะครับผม คราวนี้น่าสนใจนะครับ archidon vs ผีประพิษ Toxic Death นั่นเอง Toxic Death โจมตี8 archidon ยิงไป10ครับแล้วก็มี โดนพิษอีก4เรียบร้อยครับ Toxic Death เนี่ย มันเป็นตัวยิงไกลก็จริงนะแต่เขาเป็นไอ้นี่นะครับเป็น unit ประเภท Heavy นะคือไอ้เนี่ยเป็นตัวแทงเด้อ จริงๆนะเนี่ยนี่ไม่ได้โมนะเนี่ย ต่อไปก็จะเป็น archidon vs Eclipser นั่นเอง Eclipser สร้างแพงกว่านะครับใช้เงิน400แล้วก็ใช้ mana ด้วย เรียบร้อยครับ Eclipser เขาความสามารถของเขาก็คือเวลาสู้กับประเภท unit ประเภท light เนี่ยเขาจะได้ damage พิเศษเพิ่มนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้น Eclipser ก็คือตัวจัดการกับ archidon เป็นอย่างดีเลยนั่นเองนะครับผมต่อไปเป็น archidon vs Ninja โอเค แน่นอนว่า archidon จะแพ้ครับ เพราะว่านินจานี่เขาเป็น unit ที่เอาไว้สังหาร พวก unit light ประเภท light อยู่แล้วนะครับ พวกเกราะเบาอยู่แล้ว พวก archidon ซอสหวานพวกนี้จะแพ้นินจาทั้งนั้นนะครับ พี่เขาโหด พี่เขาเถื่อนนินจาเนี่ย ต่อไปเป็นคิวของ archidon vs เมอริกกันบ้างนะครับ เมอริกเนี่ยความสามารถก็คือเขาสามารถป้องกันไอ้นี่ได้ 100% นะครับ ป้องกัน เขาเรียกว่าเป็นอาวุธประเภท projectile นั่นเอง แต่เหมือนกับว่าการ heal ของเมอริกเนี่ยจะไม่สามารถช่วยชีวิตของเขาได้นะครับ การโดนตัวตัวนี่ก็ไม่ต้องสืบว่าใครจะแพ้ใครจะชนะ แต่ก็ไม่แน่ เวลาเรากาง barrier ใช่ไหมครับ ช่วงนี้ก็สามารถ heal ได้ฟรีๆนะ อะไรแบบนี้นะครับ ดูว่าจะ heal ได้แค่ไหน โอ้ไม่ไหวครับ ยังไงก็สู้ตัวตัวสู้กับ archidon ไม่ได้ จริงๆเมอริกมันจะไปตัวตัวสู้กับใครได้ครับ มันโจมตีใครเขาไม่ได้ จะบ้าไปแล้วเหรอเอาเมอริกไปสู้นะครับ อ่ะโอเค ก็น่าจะจบประมาณนี้ เรียบร้อย นี่เพิ่งเห็น archidon ฆ่าได้ตัวแรกก็ไอ้นี่แหละ แล้วก็ไปฆ่าพวกซิกเกอร์บอร์ดผีเดินอะไรพวกนี้ได้นะครับ อันนี้สิครับของจริง archidon vs คนยักษ์นั่นเอง ผมไม่เหลือครับ จบครับผม โดนไปกี่ damage 30 กว่ามั้งเมื่อกี้นี้ เท่าไหร่ เท่าไหร่กันแน่35ครับ โดนไป35 damage คนยักษ์ความสามารถเขาก็คือเวลาสู้กับ unit heavy เนี่ยจะได้ damage พิเศษนะครับ แต่ถึงกระนั้นการสู้กับ unit ประเภทเกราะเบาหรือประเภท light เนี่ยก็ไม่ได้เป็นอะไรที่เหนือบ่ากว่าแรงเขา ต่อไปเป็นซอสวาร์ดเอ้ยไม่ใช่ เป็น archidon vs minion นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเซ่เดี๋ยวเซ่กลับมาสู้กับ minion ก่อนเพื่อน บังคับเองก็ได้วะ ยิงยัดหน้าเข้าไป ยัดหน้าเข้าไปครับผม ทำไม archidon ไม่ยิง minion ครับ จบไป โอเคก็ชนะ minion ได้อยู่นะ โอ้แต่ถ้าเกิดมันแพ้ minion ในพี่อาร์มก็ไม่เล่นแล้วด้วย archidon เนี่ยนะ <laughs> ถ้ามันแพ้ถึงขนาดแพ้ minion นี่ก็คือไร้ประโยชน์มากนะครับ คราวนี้เป็น archidon vs Magic Q จอเวทกันบ้างครับ ดูว่า Magic Q จะสามารถเรียบร้อย บึ้มเข้าไปทีเดียว แล้วมันติด damage burn damage ด้วยนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Magic Q ไม่เอาอย่างนั้นสิ เออ เอาหอกกระแทก เอ้ย เอากระทากระแทกสิครับ จะไปบึ้มอย่างนั้นมันก็ไม่โดนเขาสิเพื่อน ว่าแต่ก็ชนะอยู่ดีเนาะ เรียบร้อยครับ Magic Q ก็เป็นฝ่ายชนะไปแบบไม่ต้องลุ้น แต่ก็ลุ้นนิดนึงตรงที่ว่าทำไมมันถึงไปปาเวทแบบนั้นครับ ก่อนจะไปถึง unit General นะครับ เราก็มาดู archidon vs คนเก็บแร่กันก่อนละกัน คนเก็บแร่จะได้ตีไหม ถือว่าได้ตีอยู่นะ เออเอาเรื่องนะทำ damage ได้โอเคอยู่ประมาณ 25 damage โดยรวมนะครับ แล้วก็โดนยิงตายไป แต่เหมือนกับว่า archidon เอาไปตอดคนเก็บแร่ได้ damage ไม่ได้น้ำได้เนื้อเท่าไหร่นะครับ เอาซอสหวาดไปตีเลยสะใจกว่า archidon vs ไซฟอร์ครับ unit General unit แม่ทัพคนแรกที่เราเอามารีวิวนั่นแหละเรียบร้อย 2 ทีเดี้ยง เนี่ยอย่างที่บอกเอาพวกตระกูลซอสหวาพวกนี้ไปตีกับ archidon นี่เละหมดครับ สู้ไม่ไหว ต้องมีคนยืนแทงให้นะ ถึงจะดี unit ฮีโร่ตัวที่2ครับ archidon ปะทะคิชูครับผม ดูซิว่าลูกน้องจะฆ่าเจ้านายได้ไหม เรียบร้อย ลูกน้องมันจะไปเก่งกว่าเจ้านายได้ไง <laughs> สองดอกดับ เฮ้ย น่าสงสารจริงๆ โอ้ย แต่เขาก็ทำ damage ใส่คิชูไปได้นิดหน่อยนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ โอเคในระดับที่ อย่างน้อยๆ มันก็ทำให้เจ้านายเจ็บตัวได้ ทีนี้เรามาดู archidon vs อาร์ทยอสกันบ้างครับ RR เหมือนกันครับตระกูล R ครับ เรียบร้อยครับ2ทีดองครับ จริงๆ การเอามา vs กับ unit ระดับแม่ทัพนี่มันไม่ค่อยจะเหมาะสมเท่าไหร่ แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ต้องทดลองกันให้สุดครับ เอาให้สุดให้สุดประมาณนั้น ทีนี้เรามาดูกันบ้างว่า archidon vs King Salek เนี่ยใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ มาแล้วครับพระราชาเราโอ้โห เลือดเยอะครับ ตัวอย่างหนากลัวอะไรเรียบร้อย สู้ไม่ได้ครับ ก็เรียกได้ว่า 2 ทีตายนะครับ unit แม่ทัพส่วนใหญ่ก็จะโจมตี 2 ทีตายหมดเลยเนาะ แล้วนี่คือรีวิวนะครับ archidon vs ทุก unit นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า archidon เนี่ยสามารถชนะผีเดินได้นะครับ ชนะซิกเกิลวอร์ดนะครับในตัวตัวเนาะแล้วก็เสมอกับ archidon ด้วยกันเอง แล้วก็ชนะคนเก็บแร่นะครับ <laughs> นับไหมชนะคนเก็บแร่นี่นับไหม แล้วก็ชนะ minion นะครับ ประมาณนี้นั่นเองเนาะก็ถ้าชอบใจตัวละครนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ archidon ด้วยนะครับผมส่วนนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Stick War 3 ต้องขอตัวลาไปที่เพียงนี้ก่อน แล้วพบกันใหม่ใน vs battle ครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม